วัตถุดิบฮะที่เป็นเอ่อเขาเรียกอะไรอะอะไรฮะแล้วก็ลูกเต๋าครับใช้ สี่หรือหกก็ได้ฮะอย่างละสิบลูก เอาแค่อย่างเดียวนะ แล้วก็ อ่าเงินเท่าไหร่ไม่รู้อะผมจำไม่ได้ละ อ่ะ มานี่ครับตรง จุดนี่ครับเมืองฟาริสนี่อ่า ตรงร้านตีดาบนะตัว เอ็น พี ซี จะอยู่ทางซ้ายนี่ครับ ชื่อว่า Jewel Manager Peach ฮะกดเข้าไปครับ เราอยากรู้ว่า อ่าอันนี้ครับอ่าช่องที่สองนี่คือ Power Dice นะ ต้องใช้เต๋าเนี่ยเอาไปรวมเป็น Power Dice พิเศษ มันต้องใช้ Power Dice แปดด้วยเหรอวะต้อม
อ่า ใช่ ๆ ๆ อย่างละ ห้า ครับ
อ๋ออย่างละห้าใช่ไหมได้แปดห้าได้อะไรก็ได้ห้าใช่ไหม
ใช่ อย่าง ใช่ครับระหว่างไดร์
โอเค
สี่ กับไดร์ หก แต่เห็นเขาบอกว่า
อืม
ทำของระดับสูงใช้ หก ดีกว่า
อืม โอเคงั้นก็ต้องซื้อได้แปดอีกห้าลูกอ่า ใครได้แปดขายวะ หาซื้อตรงนี้เลยฮะ ร้านมันก็ไม่มีอ่ะ
อ้าว ตาย
อ่ะได้แปดอันนี้สองลูกยังไม่พอเดี๋ยวก่อนเก็บไว้ก่อน
อะไรวะ
อ่ะอันนี้ ได้แปดห้าลูกสองล้านแล้วนี่ อ่ะซื้อมาแล้วครับได้แปด แล้วก็กลับมา เอ็น พี ซี ตัวนี้ฮะ สร้อย เอ็ม พี เจ็ด ขายเท่าไหร่ครับพี่มีคนจะซื้อครับสร้อย เอ็ม พี เจ็ด โอเคครับ
เอ็มพีเจ็ดขายเท่าไหร่อยากได้เท่าไหร่เสนอมาเลยครับขายง่าย
โอเคครับกลับมาต่อฮะอ่าเริ่มที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะ กดข้อสองครับ Create Shining Power Dice ครับใช้ลูกเต๋าหก ห้าลูก แล้วก็เต๋าแปด ห้าลูก รวมเป็น Shining Power Dice หก Rare แล้วเราก็กด Start ไปเลยครับ เปี้ยง Do you want continue กดไปฮะปั๊บอ่าเราได้ Shining Rare อ่า Power Dice หก Rare มาแล้วนะ นี่คือวัตถุดิบที่หนึ่งครับ ส่วนวัตถุดิบที่สองก็คือ อ่า Ruby Ruby หรือ Topaz ฮะจะได้จากการนี่ครับ เอาไอเทมมาย่อย นี่ แล้วก็กดไปครับเลเวลหกสิบขั้นต่ำนะฮะซึ่งโอกาสมันได้น้อยมาก อ่า Ruby นี่จะได้ตั้งแต่เลเวลหกสิบขึ้นไปถึงเจ็ดสิบนะฮะ ไอ้โทปาสจะได้หกสิบถึงเจ็ดสิบครับส่วน Ruby จะได้เจ็ดสิบ ถึงแปดสิบ ส่วนแปดเอ่อเก้าสิบขึ้นไปนี่ได้อ่า sapphire มั้งฮะถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวผมก็ดูแป๊บหนึ่ง Jewel Source อ่า โอเคอ่ะต่อไปครับ มาช่องที่สี่ครับ Unit Weapon มา เมื่อกี้เราได้วัตถุดิบมาแล้วหนึ่งชิ้นคือ นี่ฮะอ่า Shining Power Dice หก Rare ซึ่งเราไปทำมาแล้วนะนี่ครับเงื่อนไขการทำเขาก็บอกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบใช้โทปาสนะไอเทมหกสิบถึงเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดถึงแปดสิบห้าใช้ Ruby ส่วนแปดสิบหกถึงหนึ่งร้อยใช้ Sapphire ไอร้อยหนึ่งถึงร้อยยี่สิบใช้ Emerald Emerald ฮะน่าจะเป็นเพชรนะ โอเคก็หกสิบ ชีเวลหนึ่งใช้โอเวอร์ไดโอเค เราก็ต้องมีอาวุธ ที่เป็นอ่าเขาเรียกอะไรอะ อะไหล่ละกันหนึ่งชิ้นนะเราใส่เข้าไปปั๊บนะมันก็จะบอกว่าถ้าเราทำติดเราจะได้อะไร อันนี้มาโยโย่ครับเวลเจ็ดสิบห้าซึ่งเขาบอกว่าเจ็ดสิบห้า หกสิบถึงเจ็ดสิบใช้โทปาสเจ็ดถึงแปดห้าใช้ ruby เราต้องใส่ ruby ฮะ ปึ๊บเราก็ใส่ไปครับชิ้นในของบันไดฮะปั๊บ ต่อไปครับ ruby ครับปั๊บ อ่าแล้วขั้นตอนสุดท้ายครับ คือใช้ดวงล้วนๆครับแล้วเราก็กด ก่อนที่จะกดคุณจะท่องนะโมสามจบหรืออะไรก็แล้วแต่ครับผมไม่สนใจครับผมกดเลยครับปึ้ง เป็นไงครับ หายครับจบครับ พอใจฮะแค่นี้ครับ
<laughs> ทำให้ด
หมดครับหมดเรื่อยๆฮะ
ู
ก็ ruby นี่ประมาณแปดล้านนะอ่ะคิดต้นทุน ruby นี่แปดล้านนะ ส่วน Shining นี่เสาสี่ เสาสี่ห้าเสาแปดห้ามันสองล้านสอง สองล้านสองบวกสองล้านสองสี่ล้านห้า แปดล้านบวกสี่ล้านห้าสิบสองล้านห้าสิบสองล้านห้าบวก กับค่าอะไหล่ค่าอะไหล่นี่หามาเองนะถ้าซื้อเอาก็ประมาณสามแสนห้าแสน เป็นสิบสามล้านต่อครั้ง ครับต้นทุนก็สิบสามล้านต่อครั้งครับโอเคครับ สำหรับใครที่จะเสี่ยงดวงนั้นละประมาณห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ประมาณนี้ ก็ถ้าติดก็หกร้อยล้านอ่ะเมื่อกี้ อืม สายมาต้องเล่นลากหรือตีเทียตัวครับ